หมอก็มีหน้าที่รักษาร่างกาย เรามีหน้าที่รักษาจิตใจของเรา จิตใจคนอื่นรักษาให้ไม่ได้เราต้องรักษาของเราเอง ให้มันมีความสงบใจมีความสบายใจ อย่าให้เกิดความวิตกกังวล ด้วยปัญหาต่างๆโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกายนั้นถ้าเราใจดีใจสงบนะ มันจะหายไว แต่ถ้าใจมีความวิตกกังวลทุกข์ร้อน ด้วยอะไรๆต่างๆโรคมันจะหนักลงไป ยิ่งโรคบางโรคเกี่ยวกับกำลังใจที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกำลังใจ เพื่อต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะทำให้เราสบายใจอ่านี่เรื่องหนึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจอย่างไรได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นอย่างไรบ้าง เอามาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังไว้ เผื่อว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าเราอยู่ในวัยที่จะป่วยก็ได้เด็กก็ป่วยได้หนุ่มสาวก็ป่วยได้ วัยกลางคนก็ป่วยได้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นจึงควรจะได้คิดนึกไว้ระมัดระวังไว้ มีอะไรพอจะป้องกันรักษาได้ก็รักษา อย่าทรมานร่างกายให้เกิดโรคเกิดภัยเช่นทำอะไรก็ต้องรู้จักประมาณ ให้พอดีพอดี ยืนเดินนั่งนอนให้พอดีพักผ่อนให้พอดี รับประทานอาหารก็เรียกว่าให้มันพอดี ไม่ใช่ทานน้อยเกินไปก็ไม่ได้ทานมากเกินไปก็ไม่ได้ ทานแต่พอร่างกายสบาย